ที่จะมาฝึกพื้นฐานออกถนนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมาขับยูเทิร์น
กัน ฝึกจอด
มาฝึกจอด การเรียนฝึกจอด ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมก็ดำเนินเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ นะครับนักเรียนผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับเทปนี้ไม่ใช่เป็นเทปที่1นะครับ ก่อนหน้านี้ผมสอนพื้นฐานนะครับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูทุกฉากทุกตอนนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลัง รอนะครับจังหวะให้นักเรียนนะครับได้ฝึกการออกถนนต่างๆนะครับผมยังไงอย่าลืมรับชมให้จบนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆนะครับผม ก็แน่นอนที่สุดนะครับสำหรับ ใครที่เรียนกับผมนะครับก็ไม่ได้เน้นในสนามนะครับไม่ได้เน้นที่จะ ฝึกเฉพาะในพื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับ ก็คือฝึกการจอดรถ ตามไหล่ทางต่างๆนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ก็ ขับไปจอดไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่จังหวะและก็สถานการณ์นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ กลับมาที่สนามนะครับตอนนี้ก็เป็น หลักการที่จะสอนให้จอดเทียบฟุตบาทด้านซ้ายนะครับกำลังฝึกนะครับเพื่อให้เพิ่มทักษะนะครับผม
กดติดตามด้วยนะครับผมใครสนใจก็เรียนมาได้นะครับ จอดเทียบฟุตบาทกำลังฝึกให้นะครับเป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับมือใหม่ใครสนใจก็อยากจะฝึกนะครับติดต่อได้ครับผม
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ไปเลยตั้ง ดูคนด้วยนะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะดีขึ้นเอง มือใหม่หัดขับนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ฝึกในที่กว้างก่อนนะครับก่อนที่จะไปออกถนนใหญ่นะครับผม สนามพร้อมแล้วครับผมเดี๋ยวรอดูนักเรียนกำลังไปฝึก ทางไกลมาอยู่นะครับ มาแล้วนะครับผม เมื่อกี้บอกให้ขับอยู่ในบริเวณนี้สงสัยภาษา <laughs> บอกกันบ่ฮู้เรื่องครับเลยขี่ออกไปไกลเกินนะครับผม ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับเด้อ ตอนนี้ไม่มีครูอยู่ในรถนะครับ เพราะว่าเราสอนกันมาพอสมควรอยู่ในรถพอสมควรแล้วนะครับ มีการเปิดไฟเลี้ยวนะครับถูกต้องเลยนะครับเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม เดินหน้าแล้วครับหาฉากหามุม ดูว่าน้องจะจอดได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า เมื่อวานก็สอนมานิดนึงแล้วนะครับแล้วก็ลองปล่อยดูว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับผม ดูนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับเรียนแค่ ไม่เกิน2 วันนะครับผมทำได้เลย2 วันไม่ใช่เรียนเต็มวันนะครับ วันละ 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ แล้วก็ 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ได้ฝึกแต่เรื่องเดียวนะครับได้หลายอย่างเลยทีเดียว โอ้โหเยี่ยมมากนะครับระดับประกวดเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงตัง
<laughs>
งงเลยไหม
งง ดีใจค่ะ
เมื่อวานนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับเมื่อวานนี้ขนาดถอยง่ายๆยังถอยไม่ได้เลยนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่าเมื่อกี้นางแบบ ไปตั้งหลักเองคิดเองหยุดเองเหมือนคนเป็นแล้วเลยนะครับแต่การไปตรงนั้นมันค่อนข้างออกไปเยอะเกินนะตัง หัวมันไม่อยู่ประมาณร่องน้ำนี่นะ อยู่ในช่องของร่องน้ำนี่พอไม่ต้องข้ามไปถึงนู่นนะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับไปตังลุยต่อ นี่นะครับภาพที่น้องก็ทำได้เมื่อกี้นะครับ <laughs> งงเกียร์ครับตอนนี้ ดูนะครับจะเหมือนเดิมป่ะนะครับ กำลังแต่งพวงมาลัยอยู่ครับตอนนี้ ดูนะครับจะดูโอเคหรือเปล่านะครับจะเข้าใจเหมือนเดิมเปล่านะครับ ระดับประกวดหรือเปล่านะครับ วิธีแยกแยะให้ออกว่าประกวดหรือไม่ประกวดก็คือการดูเส้นนะครับ ดูเส้นขนานกับตัวรถนะครับผมตั้งกลวยไว้เพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหแต่งพวงมาลัยเองเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นยังไงพวงมาลัย โอ้โหสุดยอด ประกวดอีกแล้วท่าน สวยงามนะครับแต่ว่าด้านนี้จะไม่ค่อย work ครับไปตังลุยต่อ นี่นะครับภาพที่น้องก็ทำได้เมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับบน ถนนใหญ่นะครับ เพื่อเพิ่มทักษะนะครับ แล้วก็ฝึกยูเทิร์นนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะตาลนะ ใจเย็นๆ ช่วงนี้ก็เพิ่มประสบการณ์เรื่อยๆนะครับบนถนนหลายๆรูปแบบนะครับสำหรับนักเรียนครูต้านะครับผมจะได้ประสบการณ์ขับไปเต็มๆเลยนะครับ ไม่จำเจแล้วก็ไม่ซ้ำซากนะครับผมเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกันต่อนะครับ
มาก นั่งอยู่นี่เป็นเกือบ2 นาทีแล้วนะครับยูเทิร์นยังไม่ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ายูเทิร์นไม่เป็นนะครับก็พอได้แล้วแต่ว่ารถมันเยอะมากนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รถเยอะจริงๆดีนะครับโชคดีอีกแล้วตรงที่ไม่มีใครอยู่ด้านหลังนะครับถ้ามีนี่โอ้โห งานเข้าแน่นอนบีบแตรไล่กันโอ้โหตังเตรียมตัวตัง
ได้ค่ะ
ขยับนิดหน่อยขยับนิดหน่อย ไหลนิดนึงพวงมาลัยปรับอีกนิดนึง โอเคปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย แล้วก็คืนพวงมาลัยนะห้ามมองเขามาคืนพวงมาลัยตัวเองกันคืนก่อนโอเคได้ละ ได้ละได้ละ ระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะเมื่อกี้ตั้งคืนพวงมาลัยให้ตรงก่อน โอเค คันเร่งขึ้น โอ้โหช็อตนี้รู้สึก นะพวงมาลัยน่าเป็นห่วงนะครับ พอใช้ได้อยู่แต่ว่า ต้องไปปรับหน้าต่างนะมันเวลาขับคนเดียวอีกนะเวลาไปกับใครอีกต้องปรับตัวนะครับทุกคนเลยเพราะว่ามันอาจจะไม่เป๊ะแบบนี้แบบตรงที่เรากำลังสอนมันอาจจะดูดีก็ได้นะครับแต่พอเวลาเราไปคนเดียวเรานั่นคนเดียวอาจจะมีปัญหาอะไรก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ระวังฝั่งซ้ายด้วยนะ อย่าออกไปอย่าออกไป <laughs> อย่าเซอย่าเซคุมชะลอเบรกไว้ชะลอเบรกไว้ เข้าซ้ายเข้าซ้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอยู่ข้างหน้า เราเปิดไฟไว้แล้วใจเย็นๆตัง เราเปิดไฟเขาให้โอกาสอยู่แล้ว เนี่ยอะไรที่มันเป็นใหม่ๆอ่ะ เราต้องปรับตัวเพราะว่าเวลาเราออกแต่ละพื้นที่มันก็จะต้องไปปรับตัวกับตัวเองเป็นมือใหม่อยู่นะครับคืนพวงมาลัยแล้วเร่งส่งไป ระวังรถฝั่งขวาได้เห็นไหมดูดิเห็นไหมเขาขับอ่ะ นู่นนะคันหน้านู่นมันไปอัดลาดแล้ว เมื่อกี้ต่อตูดมันไม่ไหวแล้วมันต้องไปแล้ว นี่แหละคือประเด็นของคนขับเป็นแล้วมันจะออกแนวเหมือนรำคาญเหมือนนั่นเหมือนนี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน หลักสูตรเพิ่มเติมออกถนนใหญ่ของสตังก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เหลือเราก็จะไปเป็นการสอนจอดสอนอะไรซะมากกว่านะครับเดี๋ยวติดตามอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ระวังรถที่อยู่ข้างหน้าเราด้วย เวลาเขาออกจากซอยมาอะไรประมาณนี้ ขับรถต้องระวังนะครับ คือการวางแผนล่วงหน้าด้วย เวลาจะเหยียบเบรกจะอะไรเงี้ย เวลาจะตกใจอะไรเงี้ยต้องเผื่อใจไว้เลยนะครับ ปัญหาเวลาที่เราจะผ่านซอยผ่านแยกต่างๆ มันอาจจะมีรถมาหรือไม่มีมานะครับ เราจะต้องคิดไว้ก่อนนะครับ จะได้เหยียบเบรกได้ทันเวลา เข้าเขตชุมชนแล้วก็ระวังเขาด้วย บางทีก็ซื้อของมั่งอะไรมั่งจอดรถไหลทางมั่ง เดี๋ยวเราจะออกซ้ายนะตัง
ออก
เป็นคอนโดจานเลียบซ้ายไป
ได้
ดูอย่าเหยียบพื้นที่ของจักรยาน ปรับไปตามที่เราเห็น ตอนนี้ฝึกจอดอยู่นะครับ ช้าๆไว้ตัง ช้าๆไว้ เดี๋ยวผมไปให้ดูมุมนอกนะครับ ว่าจอดได้ไหมนะครับ โอเค พี่จอดตัง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน การจอดรถของคันอื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของเราก็ประมาณนี้นะครับ ระยะห่างจากเส้นก็มีพอสมควรนะครับ แก้ไขนิดหน่อย แต่ว่าพอใช้ได้ครับสำหรับมือใหม่
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
Sorry ass DJ.